ครับวิธีการต่อสายยางครับก็มีหลายวิธีนะครับที่ สรรหามาต่อกันนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เทคนิคนี้นะครับ ผมก็คิดขึ้นได้นะครับ ก็ตอนสมัยเป็นเด็ก ผมใช้วิธีนี้เทคนิคนี้ต่อหลอดดูดน้ำนะครับ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการต่อสายยางนะครับ ก็สายมันสั้นเกินไปนะครับ ก็จะต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อต่อนะครับ หรือตัวต่อเราไม่มีหรือเราไม่ใช้นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็เทคนิคนี้วิธีนี้นะครับ ก็นึกขึ้นได้จากตอนที่เป็นเด็กที่ผม ใช้ หลอด น้ำอัดลมนะครับ หรือหลอดดูดน้ำเราเอามาต่อเล่นนะครับ ก็คือ เราจะ นำนะครับสายยางเราครับ มาตัดเป็นปากฉลามลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะตัดสองฝั่งเลยนะครับ ก็ด้านนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ ก็จะตัดเป็นปากฉลามเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ออกมา ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับพอตัดได้มานะครับ เราก็อาจทำการ ดันเข้าไปนะครับ ก็จะ ลักษณะนี้ครับก็ออกแรงดันนะครับ ให้เข้าไปลึกกว่านี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะดันเข้าไปครับ ก็ทำการใช้กาวนะครับ ติดนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ ครับก็ทาทั้งนอกทั้งในนะครับ ส่วน ตัวที่เราจะ ทำการสวมเข้าไปนะครับ ก็ทาด้านนอกนะครับ นี่ครับเมื่อ ทำการทาครับ ก็ทำการดันเข้าไปได้เลยนะครับ การต่อวิธีนะครับ ก็จะทำให้ รูของสายยางเราครับ ไม่ ยุบตัวลงนะครับ ถ้าต่อแบบ วิธีอื่นนะครับ เวลาสายยางเรานะครับ ทำเข้าไปรูตรงที่เราต่อก็จะเล็กนะครับ แต่ถ้าเราทำวิธีนี้รู ก็เท่าเดิมนะครับ ครับ จากนั้นก็รอกาวแห้งนะครับ นี่ครับเราก็รอจนกาวแห้งนะครับจากนั้นก็ทำการดึงดูนะครับ นี่ครับแน่นมากนะครับก็ไม่หลุดนะครับก็ใช้งานได้ไปยาวๆเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับในการต่อสายยางอีกหนึ่งเทคนิคอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับ กดถูกใจกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ